สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับกับช่องอ้ายธนิน มื้อนี้อ้ายธนินสิพาพี่น้องมาเอาต่อหลุมครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมพี่น้องว่าวิธีการเฮาจะเป็นแบบใด ไปลุยกันเลยครับเฮา
เสียม บ่แม่นเสียม
เอาแค่ไป
เอา มีคนไป
บ่ บ่เอา
มันมีเสียงหรอบ่
เดี๋ยว ท่านนิมิต ท่านนิมิต รอก่อน รอก่อน ท่านนิมิต ท่านนิมิต
ฟัง ฟัง
ยัง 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 ออกก่อน ออกก่อน
เบิ่งแป๋วเด้อ เบิ่งแป๋วเด้อ มันจับอยู่หั่นน่ะ จับอยู่นั่น นั่น เห็นมันไหม เห็นมันไหม เออ นี่ เห็นมันไหม เห็นมันไหม
ยัง
ผ้านั่นเด้ เอาเปผ้ากับเป๊ปซี่ตีเลย
มันจับอยู่ มันตีบ่ได้แล้ว
ตีเดียว
จับให้แล้ว
นี่ นี่ นี่
เอามีดเลย
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ เอาเปผ้ามาตีแม่ต่อในอยู่นี่
เอาเลย เลย บอกตัวเข้ามา
เออ ตี ตีมัน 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 เอาเปผ้าเด้อ ตี ตี นั่นแล้ว เรียบร้อยทันตัว มันจังบ่มีตัวกวน
เดี๋ยว ไปดึง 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 ไปดึง
เอา ตัด ตัด มานี่
ร้อนกันนี่อยู่นี่
อุ้ย อย่าไปอยากนะกลางคืน
เออ ตี ฟังเสียงนำเด้อ อุ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ มันกำลังไต่อยู่นั่น
มันคือ
ตีมัน ตีมัน เออ
เฮ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว
โอ้ย นี่ดิ
มีพุงมัน
เอาถุงมือบ่ มีถุงมือเด้
เอา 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 เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ไป เดี๋ยวมา
นี่พ่น นี่พ่นมันจะดื้อข้างมันเด้อ ระวังเลย
เออ
อีพ่อ
เอา สายไฟ สายไฟ
สายไฟ เออ กูเรียกคนใช้ให้
อุ้ย มันคือข้างไงเหรอวะ
ด่าง ด่างวะ เขาเอิ้นด่างเลย มาหั่ง มาหั่ง
นี่ครับพี่น้อง งามครับ งาม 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 เอาสอบมาใส่
เอากระสอบมาเลย เละ
บ่เดี๋ยวกระสอบมา โอ้ นี่ครับพี่น้อง แบบงามเลยครับ งามหลาย งามหลาย เอาแม่ออกไหม แม่ออกไหม
ไอ้มันฟอกผ้า ฟอกผ้า
เพื่อนหัวผ้า
ได้แล้วครับ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว
ฟอกผ้าเฉย
ปอกผ้าอยู่หน้ารถ
อุ้ย สิมางาม
สุดยอดเลยครับ
สามด่าง
งามหลาย งามหลาย
สามด่างกับ
ไปเอาไปฟังผม
แน่นอนแน่นอนครับ วิธีการ
ไปเอา
ไป บนถึง 2 นาที
ห่วยเข้าเดี๋ยวเขาว่าแพ้กัน
นี่แซ่บคือหยังนี่
ย่านน้ำตอดเล็กหน่อย
บ่แล้วที่ทอดกินเดี๋ยวนี้
มันไตออก
อู้แต่ว่ามันก็ตัวใหญ่เนาะ
เริ่มลุกหนี เขาสินอน
พอเลี้ยงพอเลี้ยง ทอดนี่แห้งแซ่บ ขนาด เอาไอ้แม่มันเด้อไอ้
มันเลยมันเลยแบบตัวนี้มันโคตรมันเลยกินดิบอะไรนี่
บ่ไอ้พ่อเลี้ยง
บ่แข็ง
อะไรพ่อนี่ใส่เสื้อให้น้องก่อนนี่ นี่เขาดูแบบวิทยาเนาะคะแนน นี่ โอเค
อืม
นี่โอ้ด้วยนี่ขามันเอาขึ้นได้นะนี่ขานี่เตะได้เลย เลยนี่เออเห็นไหมนี่
นี่มีเสียงนำเด้พี่น้อง
ตามันได้เห็นไหม
นี่ครับได้ยินเสียงมันบ่
น่ารักไหม
อืม
ใส่เสื้อให้น้องด้วยน้องหนาว
อือฮึ
เอาแขนก็เอาลงได้นะแขนนี่เอาลงได้เนี่ยแขนนี่ เห็นไหม ไปขึ้นนี่เหรอ อันนี้พ่อออกได้ไหมนี่ได้ไหม
อันนี้ตัวอ่อนมันค่ะ
อืม
นี่ตัวอ่อนมัน อันนี้บ่ตอดเด้อค่ะ
เดี๋ยวพ่อติดให้โอเคไหม
อืมอืม
แบบนี้บ่ตอดค่ะอันนี้
ใส่ให้น้องก่อนนะโอเคไหม
อืมอันนี้ยังเป็นตัวอ่อนเนาะ
ค่ะ อันนี้แบบนี้ ทอดกินได้เลยค่ะแซ่บ
สุดยอดสุดยอด โอ้ ถือว่าอันนี้เห็นเป็นห้างตอสดเทื่อแรกได้นี่ครับที่แบบว่าเป็นตอหลุมครับผมตอหลุมตอหัวเสือครับเขาเอิ้น
อันนี้ตัวใหญ่เลยค่ะนี่ เบิ่งค่ะอัน
ไฟเด้อลูกไฟเด้อ
นี้เด้อค่ะ นิ้วก้อย กับโตมันนี่ค่ะ
ถึงว่าเนี่ยอาจารย์มาเบิ่งอ่ะ
เอ้ย
นี่
นี่มาแล้วครับนี่มาแล้วมาเลยอันนี้ตัวตอนี่ตัวแดงๆนี่
ไปได้นี่ ลงมาอาจารย์
อันนี้ตอดค่ะ
ตัวดื้อตัวดื้อ
อันนี้ตอด อันนี้ตอดค่ะ
โอ้ยมาเบิ่งในซึ่งเต็มซึ่งกันใหญ่อยู่เอ้าอยู่นี่ไปใส่นี่เอาบุญคุณเบิ่งเปลี่ยนมันเลยนี่คุณ
บ่ย่านค่ะ
อืม
คนที่บอกเรียนอาจารย์
เอา มาไหม
ใส่เดี๋ยว
ไอ
นี่ครับอุ้ย
เต็มซึ่งเปิดเบิ่งเนี่ย
มีผาบ่ หวด
เออเฮีย
ฟ้าสึ่งห่อน
ระวังระวังระวัง
ลวกมือ
ยังไอ้แหละเหมือนเดิมเลย
เอ้ยกำลังแกะครับกำลังแกะ
นี่คือตัวนี้มันแบบว่ามัน
อันนี้เป็นตัวแล้ว
เอ้
สุก
ค่ะ
ยอันนี้แกะแล้วครับผม
อันนี้มันสี
สีอ่อน
อู้ทีเด็ด
บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
อันนี้มือบอลบ่อันนี้มือบอลครับมือบอลมือบอล
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดเอ้ยนี่ครับ
แบบตัวนี้มันสุกอีหลีนะมันแสบอยู่เด้
นี่เป็นตัวอัน นี้นี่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 อันนี้นี่เป็น้นี่
เอ ยมีหลายแบบครับหลายแบบครับ
นอนละติ
อันนี้เป็นตัว
อ่าฮะอ่าฮะอู้หลายแบบครับผม
เดี๋ยวเขาแกะแล้วเขาจะเอามันหนึ่งรอบนึง
อัน
อ๋อแม่นบ่
นี้ตัวดำแล้ว
หลายแบบ ไหนตัวดำครับเบิ่งตัวดำเนี่ย
เอาอันนี้บ่ทันได้ดำปานใด
นี่
แกะแล้วจะเอาตัวนี้ไปหนึ่งรอบนึง
นี่ อันนี้ นี่ อันนี้
เพราะอย่างเพราะว่าให้มัน
นี
หลาย
สุกจัดเลย
่
แบบครับหลายรุ่น
แม่นี่มันสุกจัดเลย
เอาไปตองห้องสุกจัดเลยแบบนี้
อันนี้
โอ้ในห้างหนึ่งมันมีหลายรุ่นครับผมหลายรุ่น
นี่ อันนี้แล้วก็ตัวนี้ก็กินได้บ่ตอด รับประกัน
อู้ตัวใหญ่ครับ
บ่แสบเตะปากโลดนี่
ให้มันเย็นซะก่อนลูก
ซ้ำนี่พี่น้องมึงที่ล่ะไก่เคียงกันนิ้วก้อยเลยครับผมไก่เคียงกันเลย
เอาออกบ่ได้ ดึงแล้วคอมันขาด
อันนี้นิ้วก้อยผู้หญิงนี่
มันเย็นซะก่อน
ได้แนวอยู่เลย
สุดยอดเลยครับพี่น้องเต็มซึ่งอ่อยซอยเลยกำลังหนึ่งครับเดี๋ยวมื้ออื่นเสาร์เพิ่นสิเฮ็ดเมนูแกงใส่หน่อไม้ส้มกับ ผัดว่าซั่นครับเดี๋ยวเฮามาติดตามกันอีกครับผมมื้ออื่นเช้าเนาะ กำลังตำเครื่อง กำลังตำเครื่องได้วันนี้นี่เชฟนิกเชฟนิกเนี่ยเชฟนิกครับแม่ครัวของเฮา กำลังจะตำเครื่องอันนี้คือ หน่อไม้ส้มครับผมหน่อไม้ส้มพี่น้องแกงใส่ตอ
นี่ค่ะ
นี่ครับนี่ครับ นึ่งไว้แล้วเมื่อคืนนี้เอาแช่ตู้เย็นไว้
แขนตอนหยัง
สวยงามครับผมปุ่นนะ
กิโลละเป็นพันเด้อค่ะนี่ มีเงินอย่างเดียวหากินบ่ได้เด้อค่ะนี่
ของดี ต้องกล้าเสี่ยงตายพร้อมนี่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับเอ้ย พี่น้องต่อใส่น้ำมันส้มครับผมโอ้โหกำลังใส่ผักตู นี่ครับ signature ของเราใส่ผักอีตูครับ
หอมเลย อันนี้แกงแจกพี่น้องเด้อค่ะนี่บ่ได้แกงขายค่ะ
แกงแจกครับ
เฮาได้มาเฮาต้องแจกเพื่อแผ่ บ่ได้หากินง่ายๆค่ะ
เนาะบ่ได้หากินง่ายๆได้นี่
แม่น
โอกาสหน่อยได้ครับ
ตุ่มพี่ตุ่มน้องไว้ค่ะ
สิได้กิน โอ้สุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
เฮ้ย นี่แหละครับพี่น้อง แกงตอครับผม เอ้ยนี่ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าครับผมอยากให้อ้ายธนิน พาหากินเมนูใดครับผมคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เดี๋ยว สิสดแซ่บๆคอมเมนต์ให้เบิ่ง ในคอมเมนต์เด้อครับเด้อ มาเด้อพี่น้องบาดนี้กิน หัวตอใส่หน่อไม้ส้มครับผมเอ้ยที่เด็ดครับอาหารที่เด็ดครับผม ทั้งบ้านพี่น้องนี่ถ้าได้ต่อมาเพิ่นเฮ็ดหยังกินแน่นี่ก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับในใต้คลิปครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผม